วันวันพุธใช่ไหม
ทำไมอะ
ชุดนี้จะเป็นงาน
ทำไมอ่ะ
welcome หนูนะ
เออเอาค่ะ
ต่อเลย
อีเรียมซิ่งค่ะ
ได้ฉายนะคะ ค่ะได้เข้าฉายแล้วนะคะ สิบเก้า นี้ค่ะ ฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ซิ่งสมชื่อไหมคะ
เออซิ่ง
ซิ่งมากคืออ่าวันนี้
เออ
จะได้ดูกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะ
อ
จ้ะ
ได้รู้กันค่ะ
า
คือเต็มที่มากเรื่องนี้แล้วก็
เดี๋ยวไปดูค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเอาจริงตอนนั้นอะเบลอะถ่ายละครสองเรื่อง
อืม
แล้วก็หนังเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องคือคือเบลแบบพยายามหาคิวให้ได้จริงๆเพราะเบลอะอยากเล่นแล้วแบบมีนักแสดงแบบแก๊งตอนแรกก็รู้แต่ว่ามีแก๊งน้าค่อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอเออส่งทรีทเมนต์ส่งเรื่องย่อมาแบบไม่เล่นไม่ได้คำนี้เลยจริงๆนะเออแล้วนี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องแรกที่เบลรับบทนำในภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ค่ะ อา เออ <chuckles>
ครับ
มันมีหลุดบ้างมาเพราะแต่ละคนเขาก็ต้องเล่นนอกบทกันทุกคนเลย
คือก็มีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันไม่ซีเรียสหลุดในฉากนั่นแหละแล้วเขาก็ใช้
โอ้
เออ
อย่างนั้นนะคะ
เอาเหรอ
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ มุกที่พี่ๆเขาส่งมายังไง คือพี่ๆเขาซ้อมกันก่อน เห็นแบบนี้นะคะ คือเขาต้องซ้อมให้มันโบ๊ะบ้านึกออกไหมก็
อ่า
อืม
แบบเขาจะนั่งล้อมวงกันเลยนะคะก็มีแบบพี่ยอดก็คือโปรดิวเซอร์แล้วก็
เออ
อ่า
พัฒนาบทด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
พี่ตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มานั่งล้อมวงกันแล้วก็ลองโบ๊ะบ้ายังโบ๊ะบ้ายังแล้วเขาจะฟังแบบ ถ้ายังไม่สนุกอ่ะเปลี่ยน
อ่า
อืม
แก้บทเยอะมาก
อ่า
ตลอดเวลา
เรา
หน้าเซตค่ะ
เราช่วยออกแบบมุกไหมคะ
ก็มี
มี
กราบสวัสดีเขียดผู้มีแก่
อ๋อนี่ก็เป็นของ
อันนี้ต้องกลับเล่า
ได้โปรโมทด้วย
ของเราของเราใส่
แล้ว
นะอันนี้
ไปหมดแล้วมุกเนี้ย
ใช่ แล้วฉากนี้ก็ตลกมากด้วยเอาจริงแบบสนุกทุกฉากเลยอ่ะ
เออ
ฉากที่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ยังสนุกเลยค่ะ
อืม
ก็ของเบลจะขำหลังจาก
ล่าสุดไปได้มงละ
ฮะ
หลังจากหลังจากคัดเออ
ล่าสุดไปได้มงแล้วมึง
เออ
แบบขำตัวเองทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยแบบโธ่เบลล่า
มีบนหัวกูนี่
เออ
ก็ดีค่ะ ก็ไปถ่ายกันแบบธรรมชาติธรรมชาติกลางทุ่งนา
มามืดมามืด
อ่า
เออไม่มีติดเลย
อืม
อ่าก็เรียกว่าไม่กลัว
เออ
พี่ตีหันหน้ามารับมงหน่อย
เลยแบบความเป็นซุปตาร์ของเราที่มีอยู่
ก็ต้องเต็มที่อ่ะเบลอยากให้คนสัมผัสจริง ๆ แล้วก็เบลอยากเต็มที่กับหนังเออบทนำเรื่องแรกของเบลด้วย
อืม เออ
เออ
พอเราเต็มที่รู้สึกไงบ้างที่แบบรอลุ้นไหมควรจะติดตาม
รอลุ้นค่ะรอลุ้นแล้วก็ยังไม่ได้ดูค่ะ ได้ดูพร้อมทุกคน
ค่ะ
ก็เลยลุ้นเป็นพิเศษค่ะ
อืม ไม่ทันสิเออไม่ทัน เออ
โนไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแค่แบบว่าโอ๊ยเต็มที่แล้วถ้าคนที่คนที่สะดวกมาดูในโรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบอยากให้สนับสนุนหนังไทยนะคะ แล้วก็เอ่มทำเต็มที่มาก
ค่ะ
มันเป็นเพราะว่าเบ
จริง
อ่ะ
เออ
ลทำแบบเรตติ้งสูงละครก็เรตติ้งสูงอะไรอย่างเงี้ย
คน
เออ
มันก็ต้องแบบ
ก็เลยแบบ
มันก็เลยแบบจับตาว่า
ตามกันไปหรือเปล่า
คาดหวัง
ๆไม่โหเบลล่าโอ้ยแต่ได้ก็ดีอะ
ก็เลยก็ อ
เอ
ได้
า
อ
ก็ดีค่ะ
มีไปบนมะมีไปบนมะ
เออมีบนไหมคะ
มีไปบนมูเต
ไปบนมาเล่นของ
ว่าเขาบนกันนะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีแบบจริงจังแต่ว่าคิดในใจ
อ่าเนี่ย
อธิษฐานในใจ
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปสวดมนต์เลยนะ
เออ
อืม
เออ
แสดงว่าก็ถ้าอธิษฐานในใจว่าถ้าถึงร้อยล้านก็มีเตรียมแก้บนไว้
เออ
อืม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแค่แบบขอเลย
<laughs> อ่ะเริ่มแล้วเริ่ม
เออเริ่มนะ
ค่ะ
เออ
เอ่อ พี่เวียร์ว่าไงบ้างคะ
อืม
เราเห็นทีซง teaser แล้วไงเออ
เออเพราะว่าเพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาเขาก็เล่นแต่เออทุ่งนามาเออ
เขาก็เล่นแบบ แนวแนวนี้
อืม
ค่ะ บอกว่า ซี จี สวยค่ะ
เออ
ไม่ชม ซี จี เหรอ
อ๋อชมจระเข้
ผมจระเข้ซีจี
ชมจระเข้
ซี จี เขาสวยดีเนาะ
จริงเหรอ
เออ
แล้วมี
ข้ามหนูไปเลยอะ
เหรอ
แล้วเขาไม่เห็นเราในฉากเลยเห
คือเหมือน
เออเออ
รอ
สมบุกสมบันอยู่นะ
ลุคที่เปลี่ยน
ไม่รู้อะเบลไม่รู้ว่าเขาเก็บอาการหรือเปล่าแต่ว่าช่วงนั้นเบลทำงานเยอะแล้วคือถ่ายถึงปีใหม่เลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
แล้วก็คือแก๊งแบบพี่ๆนะนะเขาก็เคลียร์คิวมาคือช่วงปีใหม่ก็งานเยอะใช่ป่ะคะ
อ๋อ อืม
อืม
ก็แบบทำงานกลางคืนแล้วก็มาถ่ายที่กองถึงหกโมงเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็รันต่ออย่างเงี้ยถึงบางทีหกโมงเย็นบางทีสี่ทุ่ม
โอ้ อืม อ่า
ค่ะคือทุกคนแบบเต็มที่จริงๆอะ เจ็บตัวอะไรจากเรื่องนี้เนาะ เจ็บทุกวัน
อ่าฮะ อ่าพี่มาดู
จริงๆค่ะบางทีก็เป็นที่ตัวเองเนี่ยแหละยิง
เออจะชวนมาดูไหม
ค่ะ
ธนูก็มือแหก
เออ
เออ
แบบแล้วก็เออลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสถานที่จริงหมดใช่ค่ะ
เออ
มันมีสิ่งที่เรากลัวบ้างไหมเบลกับเรื่องนี้
คือตอนแรกเรากังวลเรื่องการถ่ายใต้น้ำแต่ปรากฏว่ามันเฟี้ยวมาก
เออ
อืม
ไม่ได้ดำน้ำ
เราไปฝึกหรือยังไงคะ
อันนี้ก่อนเรียน
อ่า
อ่าแล้วก็ลงไปถ่ายจริง
อ๋อตอนเรียนอ๋อไม่ใช้ อืม
ค่ะจะชวนพี่เวียมาดูไหมคะ
อันนี้ชวนพี่เวียมาดูไหม
อืม
ชวนค่ะ
เอ้ย
ชวน
วัน
ไม่รู้ว่าจะมา
วัน
วันวันนี้เขามาหรือเปล่าคะ
หรือเปล่า
ให้ทำ
ไม่รู้ค่ะ
แต่ชวนแล้ว
ก็คือเก็บบัตรเอาไว้ให้แต่ว่า
จากนะ
เออ
ไม่รู้จริงๆว่า
อ๋อ
หรือว่าต้องให้ไปเหมาโรงรอบหน้าด้วย
เบลเหมาลงกับแฟนคลับแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่ได้เหมาลงกับแฟนตัวจริงเนาะ
มาดูด้วยกันไหมคะ
มาดู
ไปสิไป
ไปไปแล้ว
หรือว่าต่างคนต่างเหมาไงเออแฟนคลับเยอะ
แฟนมีเหรอ
อืม
อ่ะเบลฝาก
มีเซอร์ไพรส์เยอะมากด้วยนะคะสำหรับ อีเรียมซิ่งค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ภาพยนตร์ไทยน่ารักน่ารักค่ะ
อ่า
ฝากสนับสนุนด้วยนะคะเข้าฉาย
อืม
สิบเก้า ค่ะที่โรงภาพยนตร์
งานหน้าก็ได้มึง
อ่าโอ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ